สวัสดีครับพี่พี่กัน
ฮัลโหลฮัลโหลพี่มีเรื่องเนี่ย
อะไรวะ
พี่แจ็คอยู่นี่เดี๋ยวเมื่อกี้ใครอะเมื่อกี้มันเดินมา
ทำไม
อะไรอะไรคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้มีไอ้ไอ้ไอ้หลุยใช่ป่ะปาริสที่แต่งตัวพี่แจ็คอะ
หรอขนาดนั้นเลยเหรอหน้าตาเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีหน้าตาของตัวเองเหรอวะ
โอ้โห
หน้าตา
มันแต่งเหมือนขนาดไหน
ก็แบบเอาง่าย
อย่าว่าเหมือนขนาดไหนนึกว่าฝาแฝดอะ
เออมัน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 ยอมมันยอมมันมันยอมเป็นศัลยกรรมเปลี่ยนหน้า
ทำไมวะหน้าตามันอัปลักษณ์จัดเลยวะหรือว่าไงวะ
มันอยากหล่อไงมันอยาก
แล้วมันแล้วมันก็
มันมันอยากหล่อแบบ
ขนาดใช้
หล่อเข้ม
ขนาดใช้หน้าสามีเขายังไม่เอามึงเลยใช้หน้ากูเขาจะเอามึงเหรอวะไอ้เหี้ยขี้ก๊อป
แรง
ไม่แล้วมันก็มาบอกว่าอโหลร้อยใบป่ะ
ที่มาแล้วคนขับ
มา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 เลย
อันนี้มันแก๊งโนมันนี่เขาขับรถชนน้องในแก๊งแล้วหรอ
ครับ
ครับเราขับเหรอ
ใช่ครับ
ด่าคนใหม่เฮีย
ใช่แต่แต่ไอเรื่องตรงไอ้นี่ใช่ไหมครับ ตรงธนาคารใช่ไหมครับ
อ่ะใช่
โดนแน่โดนนี่ร้อยใบ
คือรถผมมันมาเร็วใช่ไหม
สองร้อย
ผมไม่เห็น
สามร้อย
เห็นนะเห็น
ตอบช้าสี่ร้อย
คนอะวิ่ง
ห้าร้อย
แต่ว่าผมมาเบี่ยง
เจ็ดร้อยใบ
ผมมาเบี่ยงซ้ายออกมาแล้วครับแต่
แปดร้อยใบ
มองไงว่า
พันใบเล่นไหม
รถมันมาเร็วครับ
คืออ๋อจะบอก จี ที โอ มันมันแรงเกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ คือผมมันมันผมมาจากทางทางนู้นอ่ะทางนู้นอ่ะมันแล้วเป็นทางยาวไงแล้วทีนี้มันก็มาเร็วแล้วทีนี้ผมเห็นมีคนอ่ะวิ่งข้ามถนนผมก็เลยเบี่ยงซ้ายแล้วทีนี้ผมไม่รู้ว่าเขาล้มหรือไม่ล้มครับ
เบี่ยงซ้ายแล้วไม่ยายรักเปล่าวันนี้ อ้าว
ถ้าถ้าถ้าแบบว่าถ้าถ้าล้มก็ชนก็ขอโทษด้วยครับ ผมไม่ไม่เห็นว่ามันล้มจริงๆครับ
ก็คือแบบเหมือนภาพไม่ไม่
ชิวชิวชิว
แต่ถ้า ถ้าชนถ้าชนจริงๆ
ชิวชิวชิว
ก็จะบอกว่าเห็นก็โดนกระทืบอยู่แล้วจริงว่า
ทำไมก็อยากกดแก๊งเล็กทำไมอ๋ออยากกดแก๊งเล็กทำไมอ๋อก็อยากกดแก๊งเล็กทำไมมีไรทำไมทำไม่ได้หรอทำไมทำไม่ได้หรอทำไมอ่ะก็จะทำทำไมมีไรอยากกดทำไม
ขอขอโทษด้วยครับถ้า
เวลพูดดิ
ไม่ได้ตั้งใจขอโทษด้วยครับ
พี่ชายครับแต่
ครับ
ผมเห็นพี่ชายชะลอดูนะครับ แล้วก็ขับตรงไปเลยอะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ชะลอนะครับ ผมขับไปเลยนะ
แต่รถความเร็ว
ไอเวลโกหกเหรอ
ไม่ตกไปเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่นะครับ ผมก็ขับไปเลย ผมเบี่ยงซ้ายมาแล้วผมก็ไปต่อเลยนะ
ก็เหมือนก็เหมือนดูอยู่ว่ากูชนตายหรือว่าไม่ตายใช่ป่ะ
เพราะพี่ชายเพิ่งเพิ่งจะไปต่อ
ไม่คือผมเบี่ยงซ้ายมาเสร็จแล้วที่ผมก็ไปแต่ไม่ได้กด
ทำไม มึงทำได้คนอื่นทำไม่ได้หรอทำไม
ล้มหรือไม่ล้ม
ทำไม
ก็ไปต่อเลย
มึงทำได้คนเดียวหรอทำไม
ภาพผมน่าจะเห็นไม่ล้มอะครับ
ฉลาดจริงได้ตีกูแล้วเมื่อคืนอะทำไมทำไมมีอะไรหรอมีอะไรปะ
โอเคก็คือภาพเห็นไม่ล้มใช่ไหม
ใช่ใช่ครับถ้าล้มผมก็ยังไงผมก็วนกลับมาแล้วครับ
แล้วเวลเป็นไงบ้าง
กูให้มึงสามหัวลุมกูอะกูคนเดียวอะไอ้น้อง กระจอก
ตกอยู่แล้วมันเพราะมันชะลอผมก็คือ
แต่จริงๆคือ
มันเบี่ยงซ้ายอยู่แล้วครับมันเบี่ยงซ้าย
จริงๆน้องพี่มันแค่สงสัยแค่ว่าเองเหมือนจะชนไม่ชนแต่ว่ามันสงสัยตรงที่จอดดูอะแล้วก็ไปต่อแค่นี้เอง
ถ้าถ้าจอดดูผมผมไม่ได้เลยครับว่าผมยังไงผมก็ไม่ได้จอดดูแน่นอนครับ
ไม่ไม่ได้ feel จอดแต่แบบรอครับเบรกคือความเร็วมันไม่ได้เหมือนตอนพุ่งมาพี่พุ่งมาใช่ไหมก็แบบชะลอหน่อยหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตรงต่อเลยครับเหมือนแบบตอนแคร์ครับ
มันเบี่ยงมันเบี่ยงซ้ายหรือเปล่าครับพี่ชายผมเพราะผมเบี่ยงซ้ายหลบอ่ะมันน่าจะความเร็วตกหรือเปล่า
นั่นแหละนั้นก็ตามนั้นครับ
ถ้าถ้าทำให้เข้าใจผิดขอโทษด้วยครับ
โอเคครับ
ครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
สองร้อยใบเจอสภาเลยขออนุญาตนะ
ยังไม่พร้อมครับ
เราเล่นครับเราเล่น
ครับขอบคุณครับ
มีตังค์ให้ใช้สักหน่อยไหมล่ะขอตังค์หน่อยได้ไหมล่ะอยากกดแก๊งเล็กอะได้ปะ
ไม่มีตังค์ครับ
ขอกดแก๊งเล็กได้ปะจะได้โดนแบบโดนด่าไงว่ากดแก๊งเล็กเมื่อวานก็ถามอยู่ว่าผมกดแก๊งเล็กผมก็ถามอยู่ว่ากดแก๊งไหนขอกดแก๊งแรกเลยได้ปะแก๊งเล็กเนี่ย
ให้ผมฟาร์มเถอะครับ
เอามาสักแปดร้อยได้ปะขอซื้อ เค เอฟ ซี กิน
ตั้งแต่ตื่นมา
เอางี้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 เดี๋ยวเองไปนี่มาแล้วกันนะไปซื้อชุดจุใจมาให้น้องพี่แทนแล้วกันมันจะได้สบายใจอ่ะไอ้สี่เอาเก้าพอแล้วถ้างั้นนะปะ
ไม่เอาไม่เอาเซตธรรมดานะเอาเซตเกตเกียวเคี้ยวจุใจอ่ะ ได้ปะมีบ้างลองไปถามเขาดู
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับ
เอ้ยไปหาข้าวกินหน่อยแล้วพี่กำลังหิวข้าวดีว่ะตัวโล
ไปดิไปดิ
หาข้าวกินเดี๋ยว
ที่โตเกียวมีมาดิมาเจ๊เอาข้าวแจ็คกินหน่อย
เอาพี่โตเกียวแล้วเหรอ ไปหาเอ้ยเราไปหาเดินขอข้าวกินดีกว่าน้อง
ถ้าพี่อยากกิน เค เอฟ ซี ให้ไปหาพี่โตเกียวนะ
เฮ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับพี่เตยเตยเตยนะครับขอบคุณสิบแปดเดือนพี่นีน่านะครับขอบคุณสิบเดือนพี่คอปนะครับ